วัวภาษาอังกฤษคือ calf C A L F นะคะ ลูกวัวตัวนี้อายุเท่าไหร่เอ่ย How old is the calf? ไม่น่าจะหลายเดือนนะคะ เดี๋ยวจะลองถามเจ้าของวัวดูนะคะว่ามันอายุเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือแม่วัวค่ะ The calf เห็นนมไหมคะ ลูกวัวดื่มนมแม่วัวนะคะ ตอนนี้วัวหลายตัวกำลังกินหญ้านะคะ บริเวณหลังบ้านคุณครูค่ะ มันกินหญ้าเสียงดังอ๊อดอ๊อดเนี่ย มีวัวกี่ตัวคะ สาม สี่ ห้า หก How many cows are there? The cows. How many cows are there? มีวัวกี่ตัวเอ่ย หลังบ้านคุณครู One, two, three, four, five, six มีหกตัวนะคะ There are six cows. They are eating grass. พวกมันกำลังกินหญ้าค่ะ ลูกวัวตัวน้อยน่ารัก อ่ะ มันนอนแล้วค่ะ มันนอนแล้ว มันกินแป๊บๆ มันก็นอนค่ะ มันคงอาหารหลักของมันก็คือ ดื่มนมจากแม่วัวนี้นะคะ แม่วัวนมโตมากเลยค่ะ แม่วัวให้นมลูกนะ ลูกมันขี้เกียจค่ะ มันคงไม่ชอบกินหญ้าเท่าไหร่นะคะ เห็นมันนอนตลอดเลยค่ะ กินแป๊บเดียวมันก็นอน ลูกวัวกับแม่วัวน่ารักค่ะ